สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเครื่องนึ่งแรงดันสูงนะครับ สามารถนึ่งได้ตุ๋นได้นะครับในเครื่องเดียวกัน เครื่องตัวนี้ก็การทำงานของเขาคือถ้าเรายกเบรกเกอร์ภายนอกเครื่องแล้วนะครับเราก็ต้องยกเบรกเกอร์ที่อยู่ภายในเครื่องด้วย จะอยู่ภายในตู้ไฟนะครับ
Okay.
ยกเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้น เครื่องก็จะแสดงสถานะไฟในการพร้อมทำงานนะครับข้างบนเป็น temp เพื่อตั้งอุณหภูมินะครับ ก่อนใช้งานเครื่องอย่าลืมหมุน Emergency นะครับเพื่อคลายให้เขาเริ่มทำงานนะครับตอนนี้เราก็ตั้งอุณหภูมิไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดองศานะครับ แต่ว่าอุณหภูมิของภายในตัวถังอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้านะครับ ด้านล่างจะเป็น timer เพื่อตั้งเวลาการตุ๋นนะครับ เมื่อเราเริ่มทำงานเครื่องแล้วเราเปิดด้านบน เครื่องจะแสดงไฟสถานะฮีเตอร์ก็คือพร้อมทำการตุ๋นแล้ว และเราหมุนสวิตช์ด้านล่าง เพื่อตั้งเวลาในการทำงาน ด้านบนของถังนะครับ ตัวทางด้านขวาสุด จะเป็นการบอกสถานะของอุณหภูมิที่อยู่ภายในถังนะครับ อันที่สองก็คือเป็นวาล์วเอาไว้โบแรงดันที่อยู่ภายในถังก่อนนะครับ ก่อนที่จะเปิดฝา อันที่สามต่อมาก็คือเป็นตัวแสดงสถานะแรงดันที่อยู่ภายในถังนะครับ อันที่สี่ต่อมาเป็น safety valve นะครับ เรามีไว้เพื่อกันไม่ให้ถังระเบิด หรือว่าฝาถัง crack นะครับ ด้านภายในด้านในถัง เราจะเปิดให้ดูฝาถังตัวนี้เป็นสปริงนะครับ เวลาเปิดออกมา ต้องดันลงนิดนึง แล้วเขาจะยกตัวเองขึ้น ดันไปสุดได้เลย วิธีการเติมระดับน้ำก็คือเติมให้ระดับน้ำท่วมฮีเตอร์นะครับ แต่ว่าห้ามเลยบ่าตรงด้านนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าบ่าตรงด้านนี้มีไว้ทำอะไร มีเอาไว้ใส่ตะกร้าในการนึ่งสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นขวดเป็นกระป๋อง หรือว่าอะไรก็ได้ เราจะมีสินเราจะมีตะกร้าแถมให้หนึ่งใบ เมื่อใส่สินค้าเสร็จแล้ว เราก็ปิดฝา เวลาปิดฝาตัวฝาเขาจะเป็นสปริงให้เราดึงลงมาให้สุดนะครับ แล้วก็ยกที่ล็อกขึ้นไป แล้วหมุนให้ฝาถังเขาชิดกันก่อนหนึ่งตัว เมื่อฝาถังประกบกันแล้วเราก็ไขอันต่อไปได้เลยนะครับ ไขอย่างนี้ไปเรื่อยๆจะครบ ทุกอันนะครับรอบถัง เมื่อไขเสร็จแล้วให้ย้ำ อีกรอบหนึ่งนะครับทุกตัว เน้นย้ำนะครับฝาถังให้แน่น เพราะตัวถังมีแรงดันภายในนะครับ